สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกฤตยา กาฬภักดี รหัส ศูนย์หนึ่งเจ็ด สาขารัฐศาสตร์หมู่หนึ่งค่ะ วันนี้จะมานำเสนอข่าวเรื่อง พรรคภูมิใจไทยมีมติเอกฉันท์ไม่ร่วมวงประชุมแก้ไขรัฐธรรมนูญ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา สิบห้า นาฬิกา ที่ทำการพรรคภูมิใจไทย มีการประชุมพรรคเพื่อพิจารณาท่าทีที่ประชุมรัฐสภา พิจารณา พิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ภายหลังการประชุม นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์ว่าที่ประชุมมีมติเอกฉันท์ไม่ร่วมพิจารณา พิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะการบรรจุวาระนี้เข้ามามีบทบาทขัดแย้งกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กำหนดให้ทำประชามติก่อน จึงเห็นว่ามีความเสี่ยง พรรคภูมิใจไทยไม่สามารถรับความเสี่ยงนั้นได้ เพราะประชาชนเลือกสสเข้ามาให้ปฏิบัติหน้าที่ถึง เจ็ดสิบเอ็ด คน จะไปรับความเสี่ยงโดยที่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องนี้ออกมาอย่างชัดเจนไม่ได้ เมื่อถามว่าจะเข้าร่วมประชุมเลยหรือไม่ นายอนุทินตอบว่าไปร่วมประชุมเซ็นชื่อเข้าประชุม แต่ไม่ร่วมพิจารณาในวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยต้องกราบเรียนให้ประธานรัฐสภาทราบถึงแนวทางการปฏิบัติของเรา เรื่องนี้ไม่ได้คุยกับแกนนำพรรครัฐบาล เป็นเรื่องของพรรคการเมืองแต่ละพรรค ไม่ได้ผ่านมติครม.ไม่มีมติพรรคร่วม รวมถึงไม่มีการหารือกัน ถือเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละพรรคในการยื่นเป็นเรื่องของสภาล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับรัฐบาล เมื่อถามว่ากลัวถูกมองเป็นแพะรับบาปขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ นายอนุทินตอบว่าไม่ได้ขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ถูกต้องตามบทบัญญัติ ไม่ต้องการทำผิดกฎหมาย เป็นพรรคการเมืองทำผิดกฎหมายไม่ได้ ในพรรคก็มีทีมกฎหมายทุกคนในที่ประชุมเห็นตรงกันว่าเสี่ยงไม่ได้ เพราะขัดต่อรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจน และสสในพรรคบางคนเห็นว่าไม่ควรไปเซ็นชื่อเข้าประชุมด้วยซ้ำ แต่ตนเองเห็นว่าไม่ได้ เพราะต้องไปทำงาน ทั้งนี้จะมีสวคิดแบบภูมิใจไทยหรือไม่ ตนก็ไม่ทราบ ถือว่านี่คือแนวทางของพรรคภูมิใจไทยพรรคเดียว จะเป็นแพะหรือเป็นอะไรไม่ได้สนใจตรงนั้น แต่มั่นใจว่าทำในสิ่งที่ถูกต้อง ขอบคุณค่ะ